เจอตัวอยู่ทะเลทราย หลายคนคิดถึงดาราเด็ก นกแก้ว วันวิสา ภาพที่หาได้นกแก้ววันวิสาอดีตนักแสดงรุ่นเยาว์ในอดีต เรียกได้ว่า รุ่นพ่อแม่ของเราอาจจะรู้จักเธอคนนี้อย่างคุณนกแก้ววันวิสา อดีตดารารุ่นเยาว์ชีวิตดีอยู่กลางทะเลทราย เป็นอดีตหนึ่งนักแสดงที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนๆละครเป็นอย่างมากในยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ โดยเฉพาะแฟนช่องหลากสี สำหรับบาง สำหรับวันวิสาดำคำหรือนกแก้ววันวิสาอดีตดารานักแสดงมากฝีมือ ที่มีผลงานละครมากมายเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่สามารถออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม จนผู้คนต่างกันชื่นชอบ โดยเฉพาะผลงานการแสดงเรื่อง ราไว้ในดวงจิตทางช่องมากสี กับบทผักกาดคู่กับข้าวฟ่างที่แสดงร่วมกับนักแสดงนาท ภูวนายและรัชนูบุญชูดวง นอกจากนี้เธอยังมีละครอีกหลายเรื่องอย่าง ละครชุดแมงปอ คุณยายกายสิทธิ์ หลังจากที่เธอโตเป็นสาว ก็ยังคงรักในการแสดงละครอาทิคนละโลก ไฟอมตะ ทองเนื้อเก้า แต่จู่ๆเธอก็หันหลังให้วงการบันเทิงไปกว่า สิบ ปี แบบไม่มีสื่อไหนตามหาตัวของเธอเจอเลยสักครั้ง แต่ในปัจจุบันนี้สาวนกแก้วห่างหายจากงานแสดงไปนาน ชนิดพูดได้เต็มปากเลยว่านานมากๆ ภาพของสาวนกแก้วบอกเลยว่าเธอยังสวยไม่เปลี่ยนเลย งานนี้ถูกใจหนุ่มๆอย่างแน่นอน แถมชีวิตของเธอตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ใช้ชีวิตที่บอกเลยว่าสุดแสนจะแฮปปี้อยู่กลางทะเลทราย ท่องเที่ยวรอบโลกเลยก็ว่าได้ แถมยังสาวสวยหน้าตาน่ารักแตกต่างจากตอนเด็ก เป็นอย่างมากสำหรับละครเรื่องราไว้ในดวงจิต ข้าวฟ่างคุณผักกาดเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์และชีวิตของน้องสองคนข้าวฟ่างและผักกาดที่ทั้งๆที่บ้านก็อยู่ละแวกเดียวกัน แต่ฐานะความเป็นอยู่กลับต่างกันสุดขั้วผักกาดเป็นผู้หญิงบุตรคนเดียว ฐานะดีเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่น ส่วนข้าวฟ่างนั้น อาศัยอยู่ในสลัม แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่เลี้ยงเขาไปฝากให้คนอื่นเลี้ยง วันหนึ่งทั้งสองได้พบกันทั้งคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตามประสาที่ยังไร้เดียงสาสำหรับข้าวฟ่างนั้น ความเมตตาของผักกาดที่มีต่อเขาเป็นดั่งพรจากฟ้าแต่วันหนึ่ง โชคชะตาก็พาทั้งสองออกจากกัน แต่ความผูกพันระหว่างเพื่อนร่วมโลกที่น่าจะห่างเหินไกลกัน กลับใกล้ชิดสนิทแน่นดวงจิต ด้วยความปรารถนาดีต่อกัน ด้วยความบริสุทธิ์แท้จริงของวัยเยาว์อันแสนบริสุทธิ์